ตัวจริง
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับน้องแนนสวัสดีครับ
มันเดิม ค่ะสวัสดีค่ะ
ไหนงวดที่ผ่านมาเลขเข่ามันบ่เห็นส่งมาให้ เห็นส่งมาให้
แม่ แม่
เห็นส่งมาให้งวดสองงวดแล้วบ่ทันบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
แม่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ ถือว่า
เอ้า
สสถิติเดินดีอยู่เนาะสำหรับสูตรน้องแนน
แม่นเขาเพราะว่าอันที่ว่ามันเขางวดเจ็ดแปดกับเก้าหนึ่งที่มันแตกบนแตกล่างมันก็มาเข้าอีกนี่เก้าหนึ่งล่างอีกนี่
แม่นเพราะว่าเลขน้องแนนจะมักให้เลขสูงตั้งงวดให้ไว้
เออ
สถิติย้อนหลังก็ถือว่าเจ็ดแปดเก้าเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งยังก็ยังเข้าเข้ามาตลอด
แม่นจ้ะ
ครับเขาถือว่าเขาดีอยู่เดินดีอยู่ ตอนนี้อยู่ไสน้อนี่
อ่า
ตอนนี้อยู่ทางใด
ตอนนี้อยู่ภูเก็ตแล้วค่ะตอนนี้อยู่ภูเก็ตแล้ว
อ๋อ ไปอยู่ภูเก็ตแล้วนะครับ
อ่าแล้วแน่น่ะสิตอนนี้เนี่ยกำลังงานเฮ็ดไห้อยู่เนาะ
อืมกำลังคำนวณเนาะ
เฮ็ดไห้
สูตรคำนวณสดๆเลยแม่นบ่
อ่าคำนวณให้แม่
สูตรคำนวณสดๆเลยเนาะ
แม่น ศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดแม่นสดๆเลยค่ะสดๆอืมวันนี้จะให้ให้โชคเนาะ
อ่า ครับ
ให้โชคเอ่อต้อนรับปีใหม่อีกจักงวด
อ้าว
เพอพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือฮอด
พี่น้องก็โทรหาหลายคือเก่าแม่นบ่
คือฮอดแฮงโทรมาฮอดทางไลน์โทรโทรมาทางไลน์ตลอด
อืม
อันนี้บนนะคะบน
ครับ
เก้าแปดนะคะ
จับสูตรง่ายๆเนาะของน้องแนน
จ้ะเก้าแปด
ครับ
เจ็ดแปดเก้าแปด
ครับ
อันเด้ออ่าข้างล่างเลขล่างนี่เด่นเก้าแปดเบอร์เดียวหางเดียวเลย
อืม
เก้าแปดโตกันมีสิบหกเนาะกันรุดสิบหก
ล่างล่าง
สิบหก
ล่างเก้าแปดหรือเก้าสองที่ส่งมาให้ ให้พี่นี่ ที่ส่งมาให้ในไลน์นี่
อ่าแม่นเก้าสองพร้อมแต่ว่าตัวตัวเด่นเลยก็คือเก้าแปด
เก้าแปดเนี่ยบนหรือล่าง
ล่างล่างมันต้องซื้อบนซื้อล่างเนี่ย
แม่นบ่โอ้นี่นี่บ่ที่ที่แม่นกระดาษที่ส่งมาให้แม่นบ่นี่
แม่นเก้าแปด
เดี๋ยวพี่จะลอกจะลอกตามเด้อเดี๋ยวจะลอกตามที่อยู่ในไลน์ให้พี่น้องเพิ่น
อ่ะก็คือก็คือเด่นนั่นข้างล่างเลยคือเก้าแปด
เด่นข้างล่างเก้าแปดเนาะ
จ้ะผู้ว่างวดมันเข้าตั้งแต่งวดอันหาหนึ่งแหมหาหนึ่งหาหนึ่งก็ได้มาคิดสิบสี่สิบสี่มันเข้างวดที่แล้วเข้าเก้าศูนย์กับสิบสี่ทั้งบนทั้งล่าง
อืมครับแม่นอยู่เห็นส่งมาในไลน์นะบ่ได้ออกคลิปนะนะครับก็โทรติดต่อแนนบ่ได้
อืมนั่นจ้ะ เอออันนี้ป้าก็ลงให้พี่น้องเบิ่งโลดนี่ไลฟ์สดกันอยู่นี่
ครับเอาเดี๋ยวจะลอกตามที่น้องแนนเขียนมาให้เนาะเดี๋ยวจะลอก
จ้า
ลอกใส่กระดาษให้พี่น้องเพิ่นได้นำไปวิเคราะห์พิจารณาส่วนสามตัวล่ะครับน้องแนนส่วนสามตัวส่วน
อันสามตัวสามสามตัวให้นักเก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ดครับ
จ้าแล้วก็อ่าเก้าหนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดแปด
อืม เดี๋ยวเด้อ
จ้า
เพราะว่า
โต๊ะโต๊ะกันกันอีกสองหางมีเก้าศูนย์แปด
อืม
กับหนึ่งเก้าแปดเด้อ
ครับ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ลอกตามนี่ไม่ก่อน มีตัวใดนะครับ เอาไหมที่
อ่าโต๊ะโต๊ะเด่นสามโต๊ะก็คือเก้าหนึ่งเจ็ด
ครับ เก้าหนึ่งเจ็ดอ้าวเดี๋ยวจะวงกลมเลย
จ้า
เก้าหนึ่งเจ็ด
โต๊ะโต๊ะกันโต๊ะกันมันมีสามหางเก้าศูนย์แปด
ครับ เก้าศูนย์แปดอ่า
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปดเดี๋ยวนะครับ ศูนย์เจ็ดแปดนี่
อ่า
พอหลอก
หนึ่งเก้าแปด
ศูนย์เจ็ดแปดอ๋อ เขียนผิดตัวนี้
ปะ
ครับ อ่าศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่งแปดนะครับ
อ่า ปีปีปีหกศูนย์ปีหกศูนย์นั้นถูกเก้าแปดสามสิบใบ
อืม
ช่วงเดือนธันวาเด้งวดวันที่สิบหกธันวา
ครับ
สามปีปีหกศูนย์นั้นถูกสามสิบใบ
ศูนย์ไหน ศูนย์เจ็ดแปดนี่นะ
อันเก้าแปดล่าง
อ๋อ เก้าแปดล่าง อ้าวเก้าแปด
เก้าแปด
ล่าง ล่างนี่เด่นเก้าแปดเนาะ แม่นบ่ครับ
แม่นเน้นเก้าแปด
บัดที่นี้อันนั้นล่ะ ไอ
เก้าแปดตัวเดียวเลยล่ะแต่ว่ามันแค่ตัวกันกันรุดมันมีสิบหกเก้าสองศูนย์สาม
มีศูนย์สามอีก
จ้ามันมีศูนย์สามน้ำเจ้าพ่อต้องกลับเด้
ศูนย์สามบ่ต้องกลับ
เออ
อ๋อ ส่วนบนล่ะ บนเน้นตัวใด เน้น
บนนี่ให้นักเจ็ดแปด
บนหนักเจ็ดแปด
อ่าเจ็ดแปดกับเอ่อเจ็ดแปดกับสิบเจ็ด
หลอกไม่แล้วมาที่นี่
จะเป็นค่ะโอ้เก้าหนึ่งแหม
หลอก น้องแนนหลอกไม่ก่อน เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสิงง
อ่า
อ้าวสามตัวบน มีอยู่สี่ชุดสี่หางเนาะ
จ้า
ศูนย์เจ็ดแปดแม่นบ่
จ้า
ศูนย์เจ็ดแปดเก้าหนึ่งเจ็ดถูกต้องไหมครับ
จ้า
แล้วก็เก้าหนึ่งแปด
อือหือ
แม่นบ่
เนี่ย
เก้าหนึ่งแปด
ป๋าส่งมา
เก้าหนึ่งแปดเก้าศูนย์แปดอ่า
เออ เนี่ยอ่า
เก้าหนึ่งแปด เก้าศูนย์แปด ให้น้ำหนักไปที่ เก้าหนึ่งเจ็ด
แม่นเก้าหนึ่งเจ็ด
ครับน้องนันร้องไว้น้องนันร้องเนาะ
จ้า
เอามาที่นี่สองตัวบน บน
สองตัวบนหนัก สิบเจ็ด
ฮะ
สิบเจ็ดกับเจ็ดแปด
สิบเจ็ดกับเจ็ดแปด สิบเจ็ดกับเจ็ดแปด อ่า แล้วมีตัวใดครับบนอ่ะ
จ้า
ศูนย์ศูนย์ไอ้บนมีตัวใดอีกนะ
สองตัวบนเหรอ
ครับสองตัวบนมีตัวใด
สองสองตัวบนมันมีอ่า
ก็มีมีหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดแปดแล้ว
ศูนย์แปด อ่าศูนย์แปด
ศูนย์แปดอีกตัวหนึ่งเนาะ
จ้า
ศูนย์แปดอ่ามีมีแค่นี้มั้ครับส
จ้า
สองสองตัวบน
จ้า
เอาล่าง ล่าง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 เด่นไปที่เก้าแปด
จ้า
เก้าแปด อ่า แล้วก็ เก้าสองหนึ่งหกศูนย์สาม
จ้า
เก้าสอง หนึ่งหกแล้วก็ศูนย์สาม อ่า
โอ้พี่น้องดีใจยังคักเก้าหนึ่งไข่
ครับ อ่าตามนี้เลยเนาะ
จ้า
ครับ น้องแนนน้องแนนที่น้องน้องแนนน้องแนนที่ให้เบอร์โทรบ่หาพี่น้องเพิ่นได้โทรโทรถามอีก
เก็บ ค่ะ เอา ต้องแล้วค่ะเพราะว่ามันมันไม่ไหว
ทราบว่าไหวแต่
จ้าแม่นมันไม่ไหว
อ๋อ ครับ
ไม่ไหวเลย
ครับเอาตามนี้เนาะถูกต้องบ่น้องแนน
จ้า ตามลูกตามให้ให้พี่น้องติดตามช่อง YouTube แล้วกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ตามนี้เนาะถูกต้องเนาะเอาโอเคครับผมน้องแนนครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ค่ะโอเค ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ คิดฮอดคือเก้าละค่ะ
ครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ อ่ะนะครับผมสำหรับแนวทางของน้องแนนนะครับพี่น้องลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง ในงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับน้องแนนเพิ่นให้ นะครับมานะครับศูนย์เจ็ดแปด เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งแปดเก้าศูนย์แปดนะครับเน้นไปที่เก้าหนึ่งเจ็ดนะครับอันนี้ก็ลองลองไว้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็ลองลองไว้นะครับผมนี่ นะครับลองลองไว้ ส่วน สองตัวบนนี้หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์แปดนะครับล่างเก้าแปดเก้าสอง หนึ่งหกศูนย์สามเพิ่นเน้นไปที่ตัวนี้นะครับล่างไปที่เก้าแปด นี่ครับ อันนี้เพิ่นก็เน้นหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดแปดอ่านี่เด้อพี่น้องเอาสำหรับแนวทางของน้องแนนนะครับ ให้ของขวัญปีใหม่วางสั้นนะครับ จัดหนักจัดไปนะครับสำหรับแนวทางน้องแนนนะครับ เพิ่งจะตามให้นะครับเนาะเพิ่นก็ส่งสถิติมาให้อยู่นะครับแอดก็บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องนะครับเพราะว่าโทรติดต่อบ่ได้นะครับเนาะพอได้ยินเสียงเพิ่นต้องเอาได้ยินเสียงครับอ่ะจดจดแคปแคปไว้เลยนะครับอย่าลืมเด้อพี่น้อง จดแคปไปเลยเอาแคปเลยแคปเลยนะครับแคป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 เลยนะครับสำหรับแนวทางของน้องแนนนะครับในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงนะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ